เปลี่ยน scope ปุ๊บ เปลี่ยน scope ปุ๊บ เปลี่ยน scope ปุ๊บ อ่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer และวันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG New State อีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานลงคลิปไปนะครับ ก็ยอดวิวค่อนข้างเป็นที่พึงพอใจนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองของเกมนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมอย่างแรกนะที่ผมจะมาบอกทุกคนนะครับ เรื่องภาพโปรไฟล์นะครับผมทุกคนเห็นด้านซ้ายบนปะเราจะทำยังไงให้มันเป็นรูปเราใช่ปะเรากดมาเลยครับผมกดมาที่ด้านซ้ายบนอะเสร็จแล้วกดมาที่เฟืองอะเฟืองกุญแจครับผมกดมาพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตอนแรกมันจะไม่ได้เป็นรูปเราแบบนี้นะหรือว่าเป็นไม่รู้ถ้าเกิดเราเชื่อมเชื่อมต่อ Facebook ไปอ่ะคือถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีรูปอ่ะของผมอ่ะตอนแรกมันไม่มีรูปเว้ยเพราะว่าเฟซที่ผมเชื่อมเนี่ยคือเฟซไก่ครับผมผมเอาเฟซไก่มาเชื่อมเพราะว่าในอนาคตเผื่อแบบเราจะขาย ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้ขายโดยแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นเฟซหลักของเราแล้วเราจะขายแล้วเราจะเสียดายเพื่อนในเฟซอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาเฟซไก่มาผูกเอาไว้นะครับจะได้แบบตอนขายจะได้ขายแบบว่าไม่เสียดายอะไรมันจะไม่มีรูปนะครับผมผมต้องเข้าไป Facebook เพื่อที่จะใส่รูป นี่ครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปโอเครูปโปรไฟล์จบแล้วนะอันนี้เรื่องรูปโปรไฟล์จบแล้วนะอันนี้กรอบโปรไฟล์ครับผมฉายานี้น่าจะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีนะครับป้ายชื่อเฟกเอฟเฟกอันนี้น่าจะต้องซื้อปืนนะครับเดี๋ยวมันจะมีปืนมาขายค่อนข้างที่จะแพงอยู่แล้วก็ธงครับผมทุกคนพอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เสร็จอันสุดท้ายจะเป็นคำว่าธงเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนธงได้นะจะเปลี่ยนเป็นธงอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผมนะต่อมานะครับผมจะเป็นเรื่องการตั้งค่ากราฟิกนะเออหลายคนเมื่อวานเหมือนกันมีคนคอมเมนต์เหมือนผมเลยทำไมภาพไม่สวยภาพไม่ชัดเลยอะไรอย่างนี้เมื่อวานผมยังตั้งค่าไม่เสร็จเลยนะทุกคนแล้วผมก็แบบรีบอัดคลิปไงโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตั้งค่ากันว่าจะทำยังไงให้ภาพสวยๆนะครับผมอย่างแรกกดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมกดมาที่กราฟิกครับผมโอเคกดมาที่กราฟิกนะครับผม frame rate คือมันจะทำให้ภาพเราอะ smooth แบบลื่นอะเวลาเราเล่นเนี่ยวิ่งเดินหรือว่าหมอบอะไรก็แล้วแต่หรือว่าตอนยิงอ่ะยิ่งสูงก็ยิ่ง smooth ยิ่งถ้าเราปรับเป็น Extreme ได้ยิ่งแบบโคตรดีเลยแต่มันหายากนะที่โทรศัพท์ที่จะปรับเป็น Extreme ได้น่าจะแพงเครื่องนึงน่าจะแพงผมเห็นปรับได้สูงสุดน่าน่าจะแค่สูงสุดอ่ะยังไม่เคยเห็นใครปรับ Extreme เกมน่าจะยังยังไม่ได้รองรับ Extreme นะแต่สำหรับผมมาแค่สูงนี่ก็ถือว่าโอเคละส่วนกราฟิกเนี่ยไอ้ frame rate เนี่ยไม่ได้ทำให้ภาพสวยนะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดภาพจะสวยเนี่ยอยู่ที่กราฟิกเลยนะถ้าเรายิ่งปรับ ultra ได้นี่ภาพนี่ยิ่งจะโคตรสวยเลยนะของผมนี่แค่สูงนี่ก็ว่าสวยแล้วนะแต่จริงๆอะผมนะปกติผมจะปรับเป็นต่ำแล้วก็เอา frame rate สูงมากนี่อันนี้คือสำหรับผมนะอันนี้คือเฟี้ยวสุดถึงภาพมันจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า frame rate ดีๆเล่นลื่นๆเนี่ยผมผมว่ามันโอเคแล้วแต่บางคนชอบแบบภาพสวยๆอะจัดไป ภาพสวยๆ ลบรอยหยักนี่ เอาลบรอยหยักนี่แล้วแต่เราเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาความสว่างก็แล้วแต่เราชอบ ฟิลเตอร์หน้าจอแล้วแล้วแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนผมนี่ ตอนแรกผมปรับเป็นอันนี้ แล้วผมก็กลับมาปรับเป็นมาตรฐานนะ ก็ลองใช้มาตรฐานไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงการตั้งค่า gameplay กันแล้วนะ ตอนแรกเราตั้งค่าไอ้พวก frame rate ไปแล้วใช่ป่ะ frame rate นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยเรามาถึงการตั้งค่า gameplay มั่ง ผมอย่างอื่นอย่างอื่นผมไม่ค่อยสนผมไม่ค่อยรู้นะ ผมรู้แค่ไอ้สองอันข้างล่างที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะ อย่างแรกเลยช่องด่วนของ scope ตอนแรกอะเกมมันจะอยู่อย่างนี้ โหลดเกมมาแรกๆมันจะอยู่อย่างนี้เว้ย ช่องด่วนของ scope คืออะไร พอเราเปิดใช้งานใช่ป่ะ สมมุติเรามี scope ในกระเป๋าอะหลายอันเนี่ย สมมุติเรามีทุก scope เลย แล้วเราใช้ เอ็ม สี่ ของผมนี่มัน scope หกไม่ไม่อยากยิงไกลๆ ตอนนี้อยากยิงใกล้ๆให้เรากดเนี่ย กดเปลี่ยนมาเป็น scope งูพิษเนี่ย มันก็จะแบบ scope ใกล้แล้ว เห็นปะคือสมมติอ่ะถ้าเราอยากยิงกลางๆ ไม่เอากลางๆ scope สี่อะ เห็นไหม เห็นปะ เนี่ยถ้าสมมติเราอยากเอา scope อะไรเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะทุกคน นะดีปะอ่ะอันนี้ดูดูปุ่มนะ แล้วถ้าเกิดสมมติผมปิดอ่ะอ่ะถ้าเกิดสมมติผมปิดอ่ะมันก็จะหายไปเห็นไหมมันจะไม่มีให้เราเปลี่ยนแล้วเราเราก็ต้องมานั่งเปลี่ยน scope อ่ะสมมติกูจะใส่อ่ะ scope นี้อ้าวกูโดนยิงตายแล้วป่านเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ทันยิงใช่ไหมเออเพราะงั้นนะทุกคน เปลี่ยนอันนี้คือต้องเปิดไว้สำคัญมากๆนะ มันมีอยู่แล้วพวก PUBG Mobile อะไรก็น่าจะมีนะ ที พี พี เอฟ พี พี คืออะไร ผมก็เปิดไว้อีกอันเนี้ย คืออันนี้นะ เนี่ยเห็นปุ่มตรงเลือดผมด้านล่างปะเนี่ย เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา เอฟ พี พี มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีตัวแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะได้อีก feel หนึ่ง เห็นปะ มันจะได้อีก feel หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น เอฟ พี พี อ่ะ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นอันนี้เป็น ที พี พี อ่ะ คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเรียกสลับกันยังไงไม่รู้ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะ แต่ผมชอบ feel นี้มากกว่านะ feel ที่แบบเข้ามาเห็นปืนอย่างนี้เลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ มัน มัน มันน่าเล่นกว่า เวลาวิ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นปะแล้วดูเวลาขับรถนะ เวลาขับรถ อ่ะ นี่โหโคตรเท่อะ คือแบบได้อารมณ์แบบ พับ จี ในคอมชิบเป่งเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นโหมดเป็นเนี้ย ก็ขับอย่างนี้ ก็ปกติ ขับรถปกติ ไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่นะทุกคนนะ เออ เพราะงั้นอย่าลืมนะทุกคน อันนี้สำคัญมาก ไปปรับไว้ แล้วผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเว้ย เรา เราเปลี่ยนมา มาควบคุมก่อน สมมุติเราตั้งค่า ที พี พี ไปแล้ว สมมุติเราตั้งค่า ที พี พี ไปแล้ว แล้วไอ้ เอฟ พี พี F เอฟ พี พี เนี่ย มัน มันไม่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมกด reset ไป อ่ะ reset ก่อน อันนี้ปุ่ม ปุ่มสองอันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ อ่ะ เฮียทำไมมันยังเหมือนกันอยู่วะ ทำแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะนี่ไว้แล้วกัน ทำให้มันมั่วๆไปเลย อ่ะ ทำให้มันมั่วๆไป อ่ะ ทุกคนจะได้เห็นภาพ อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยมันมั่วอย่างเงี้ย แล้วเราปรับอันนี้ไปแล้วอ่ะ แล้วเราจะปรับอันนู้นอีกทำไง กดนี่นะครับผม ทุกคนเห็นคำว่าปุ่มปุ่มแชร์ปะ กดแชร์ไป กดแชร์ไปปุ๊บ แชร์เสร็จปุ๊บ เราเข้ามาที่ เอฟ พี เอฟ พี พี นะ เออ เข้ามาที่ เอฟ พี พี เสร็จแล้วเราก็กดโหลด เห็นไหมเห็นคำว่าโหลดป่ะ แล้วเราก็ใส่โค้ดลงไปครับ โค้ดที่เมื่อกี้มันก๊อปมา ปึ๊บ แล้วก็เลยอันแรก นี่ เห็นปะแล้วกดยืนยัน อ่ะ ทีนี้สองปุ่มจะเหมือนกันแล้ว เห็นปะทั้ง F ทั้ง ที พี พี ทั้ง เอฟ พี พี เหมือนกันเลยเห็นปะเราไม่ต้องมานั่งปรับอีกรอบหนึ่งไง โอ้ยเฟี้ยวปะเฟี้ยวเลยนะ ส่วนเรื่อง gameplay นี่จบไปแล้ว เรื่องการควบคุมนี่ อันนี้คือปุ่มผมนะ ผมเล่นสามนิ้วนะ ทุกคนก็ลองเอาสมมุติใครอยากก๊อปผมก็ลองลองดูได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่ได้ก๊อปก็ปรับตามที่ตัวเองถนัดเลยนะ ไอ้ปุ่มปากั้วเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เอ่อ ตอนตอนแรกผมปรับแยกปุ่มไปแล้ว ไอ้ปุ่มปากั้วเนี่ย แล้วพอเวลาผมจะกระโดดข้ามหน้าต่างอ่ะ เนี่ยสมมติผมจะกระโดดข้ามรถอ่ะ เอ้ยข้ามหน้าต่าง เออ มันมันไม่กระจกมันไม่แตกแล้วมันก็ไม่ยอมข้ามหน้าต่างให้ ผมก็เลยปรับเป็น ปากัวอันแรก ปรับเป็นอันแรกเหมือนเดิมเนี่ย ปุ่ม รวมรวมปุ่มกระโดดเนี่ย ก็เลยปรับรวมกัน อันนี้รวมกันนะ ส่วนเอี้ยวตัวเนี่ย แล้วแต่คนถนัดนะ เอ่อ ถ้า ถ้าสมมติตอนตอนแรกมันจะปิดไว้ ถ้าปิดไว้มันก็จะไม่มีปุ่มเอี้ยวตัวเห็นป่ะ ดูด้านซ้ายมือปุ่มผมไม่มีเห็นไหมอ่ะแต่แต่ถ้าเกิดลองปรับ อ่ะสมมติเรากดแตะเอาแตะก่อน เอาแตะก่อนทีละอัน ถ้าเกิดแตะสมมติเราแตะปุ๊บทีนึง มันจะขึ้น scope ให้อย่างนี้ แล้วพอเราปล่อยนิ้วอ่ะ มันก็จะเล็งอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็ก็ต้องแตะอีกทีนึง แตะสองทีอ่ะ เพื่อที่จะแบบเล็งแล้วก็กลับมา เล็งแล้วก็กลับมา เล็งแล้วก็กลับมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกด กด กดค้างล่ะ ถ้าสมมติกดค้าง มันจะแบบเล็งปุ๊บ พอเราปล่อยปุ่มปุ๊บ มันก็ออกเองเลย เห็นไหมพอเราปล่อยปุ่มมันก็ออก ปล่อยปุ่มก็ออก ปล่อยปุ่มก็ออก ซึ่งผมอะใช้อันนี้อยู่ เพราะผมรู้สึกว่าผมถนัดกว่า แบบยิงยิงอยู่เงี้ย แล้วก็เอี้ยวยิงเงี้ย เอี้ยวยิงเพื่ออะไร เพื่อที่แบบเอาหัวหลบกระสุนที่มันยิงมา เออ เหี้ยก็เท่อะเออ ผมใช้อันนี้อยู่นะ ใครชอบก็สามารถใช้ตามได้เลยนะ ขึ้น scope เมื่อเอี้ยวตัวอัตโนมัติ อ่ะ อันนี้ก็สำคัญนะ อ่ะ แล้วแต่บางคนนะ บางคนก็ปิดใช้งาน พอปิดใช้งานมันไม่ขึ้น scope ให้ไง มันเอี้ยวเฉยเห็นไหมอ่ะ อันนี้เอาไว้ใช้ระยะใกล้ๆได้นะ แต่ถ้าระยะไกลๆอ่ะ ผม แต่ผมใช้ผมถนัดแบบเปิด scope เลยไง แบบ เออ พอเอี้ยวตัวปุ๊บเปิด scope เลย ม้วนตัว อ่า เกมนี้มันจะดีอย่างหนึ่ง เวลาเราเดินอ่ะ แล้วเรากดนั่งสองทีมันจะม้วนตัวได้อย่างนี้ แบบเหมือนหลบหลบกระสุนได้ด้วยนะอันนี้ skill นี้ gyroscope อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลย ส่วนผมอ่ะใช้ใช้ gyro นะ การขึ้น scope และเล็งไหล่ บางคนคงงงว่าเล็งไหล่คืออะไร เล็งไหล่ก็คือ เล็งผ่านไหล่ใช่ไหม เดี๋ยวลอง แตะดูแล้วกัน ลองแตะ เล็งผ่านไหล่ก็คือเล็งอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนงงปะอันนี้คือผ่านไหล่ อันนี้คือผ่านไหล่ เดี๋ยวลองแบบไม่เอาแบบแตะดูแล้วกัน แต่มันไม่ค่อยมีใครใช้กันนะไอเล็งผ่านไหล่เนี่ยผมก็ไม่ใช้นะ ถ้าผมผมไม่แนะนำให้ใช้ปิดไปเลย ผมขี้เกียจบอกว่ามันคืออะไร บอกแค่ว่าเมื่อกี้เมื่อแบบแบบแบบเมื่อกี้คือการเล็งผ่านไหล่ ถามว่าแม่งจำเป็นไหมก็ไม่ไม่จำเป็นหรอกไร้สาระนะ ไม่มีใครใช้กันหรอกนะ แล้วแต่แล้วแต่บางคนถนัดบางคนก็ใช้นะครับผม ช่วยเล็งอันนี้ช่วยเล็งเปิดเอาไว้ครับผม ช่วยเล็งอันนี้ มันไม่ได้ช่วยเล็งเยอะมากอ่ะ มันยังไม่ไม่น่าเกลียด ถามว่ามันช่วยเล็งเยอะไหมก็ก็ไม่น่าไม่ไม่ได้ช่วยเล็งเยอะขนาดนั้น ไม่น่าเกลียด อย่างต่อไปยิงอัตโนมัติและทีละชุดอันนี้ปิดปิดไปเลยครับ เล็งไหล่อัตโนมัตินี่ปิดไปเลย โหมดยิงลูกซองนี่ปิดไปครับผม โหมดการยิง sniper rifle นี่ปิดไปครับผม โอเคครับผมทุกคน ไอ้ดึงสลักอัตโนมัติเนี่ยมันจะแบบนี้เดี๋ยวดูนะ สมมติผมปาระเบิดเห็นปะพอพอถ้าเกิดเราดึงสลักอัตโนมัติเราจะปากะระยะได้ว่าเราจะปาตอนกี่วิเห็นปะ เนี่ยปาไปปุ๊บมันจะระเบิดข้างหน้าเราเลย ถ้าเกิดสมมติว่า แต่ถ้าสมมติเราปิดไป ปิดใช้งาน เนี่ยเรา มันจะไม่ดึงสลักเห็นปะมันจะไม่มีเวลานับ พอเราปาไปมันก็จะนับห้าสี่สามสองหนึ่งตู้มอะไรประมาณนี้เข้าใจปะงงไหมเนี่ยไม่น่างงหรอกนะมันก็ง่ายๆนะส่วนเรื่องความไวเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้ผมกำลังศึกษาพวกความไวอยู่อันนี้ทุกคนก็แคปของผมไปก่อนเลย อันนี้มันเป็นไจโรอันนี้ความเร็วไจโร แล้วแต่ว่าจะถนัดแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกอีกทีนึงตอนนี้ผมขอขอเรียนรู้อีกสักพักหนึ่งส่วนเรื่องการเก็บนี่ผมปิดเก็บปืนพกไปไม่อยากเก็บเพราะว่ามันเปลืองกระเป๋านะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้มันคือกระสุนนะอยากเก็บกระสุน เอ เค เนี่ยเราอยากเก็บกี่นัด เอ็ม สี่ เราอยากเก็บกี่นัด อัคเราอยากเก็บกี่นัดก็แล้วแต่เราจะไป จัดการตัวเองนะครับผมเริ่มเรื่องอันนี้เอฟเฟกต์เลือดเอฟเฟกต์เลือดนี่ก็แล้วแต่ทุกคนชอบสีอะไรส่วนผมใช้สีแดง เสียงก็ประมาณนี้เกมนี้เป็นหาอะไรเบาเสียงไม่ได้ผมงงมากนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เปลี่ยน scope ปุ๊บ เปลี่ยน scope ปุ๊บ เปลี่ยน scope ปุ๊บ อ่า